อ่ะไปดูข่าวคราวคืบหน้านักร้องนะครับเสียงดีคุณเบนชลาทิศนะครับก็อันนี้แมนยิ่งกว่าผู้ชายแมนแมนอีกนะแต่
อ่ะ ค่ะ
ไม่ฉันว่าไม่แมนอะ
ไอ้กะ ไม่ใช่ไม่แต่ไอ้ความประพฤติอะไม่แมนไงแต่สุดท้ายก็ออกมายอมรับถูกไหมฮะ
คือฉันว่าเบนชลาทิศนะคุณผู้ชมแก้เกมดีที่บอก
ค่ะ
เออ
แก้เกมดีเพราะว่ากุนซือคงดี
ค่ะ
อ่ะ
บอกเลยบอกกับสื่อว่าวันเสาร์แถลงแล้วจะจบทีเดียวคือให้สัมภาษณ์
ม้วนเดียวจบ
เบนชลาทิศเนี่ยไปไปก่อเหตุคุณผู้ชมที่สน.ทองหล่อในเขตนั้นนะคะดื่มดริง
ค่ะ โอ้ย
ตาปูดงี้เลยอะ
ก์กันเสร็จแล้วก็มีการไปชก แล้วก็เอามือฟาดไปที่หน้าของผู้หญิงคนหนึ่งตาบวมกล่ำ
แหล่งข่าวแจ้งว่ามีโดนที่เขี่ยบุหรี่ด้วยไม่รู้โดนส่วนไหนเนี่ย
เออทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าผู้หญิงเขาไปแจ้งความสน.ทองหล่อแล้วบอกนู่นนี่นั่น
โอ้ย
ฮะ
เรียบร้อยแล้วเบนบอกแบบนี้บอกว่าไม่ลงรายละเอียดและการสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จ้ะ
ยอมรับว่ากินเหล้าแล้วมันบันดาลโทสะ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยได้ติดต่อประเด็นก็คือเรื่องของการดูแลค่าเสียหายค่ารักษาและไกล่เกลี่ยทุกอย่างตามที่ต้องการ
อืม
เบนรู้สึกละอายแล้วก็แอนตี้ก็คือรับไม่ได้ที่ตัวเองเนี่ยทำร้ายร่างกายผู้หญิงแต่ก็บอกว่ามันคือการพลั้งมือละอายใจอย่างมากขอพิสูจน์ตัวเองด้วยการ
จ้ะ
หักรายได้ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ มอบให้กับองค์กรการกุศลแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ขอพิสูจน์ตัวเองหนึ่งปี
อ๋อหนึ่งปีเนี่ยทำงานมาหักสิบเปอร์เซ็นต์ให้การกุศลหนึ่งปีเลย
ว่า คือ แล้วก็ขอพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นหนึ่งปีนี่แหละ
ค่ะ คือ คือบอกว่าไอ้การที่หัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่เพื่อลบล้างความผิดนะแต่เพื่ออยากแสดงความจริงใจหวังว่าจะได้รับการให้อภัย
อืมอืมอืม จ้ะ
นะคะแล้วก็ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวละอายใจที่ตัวเองเป็นต้นเหตุคนเราต้องมีสติเราอาจไม่ตั้งใจแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องยอมรับการกระทำของเราค่ะ
นะคู่กรณีก็บอก
คือหลายครั้งนะมันเกิดเหตุเพราะว่าเหล้าเข้าปากนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้นะคะก็ฝากเป็นอุทาหรณ์บางครั้ง
ใช่
ค่ะ
อะค่ะสติไม่อยู่สตังก็ไม่อยู่ด้วยนะคะเพราะว่าเนี่ยค่ะ
ใช่คู่กรณีคู่กรณีเขาบอกแล้วนะเขาบอกว่าพอใจคำที่เบนให้สัมภาษณ์เปิดใจเนี่ยนะครับแล้วก็พอใจกับค่ารักษาพยาบาลที่เบนรับผิดชอบแต่ลึกๆเนี่ยก็อยากให้เบนมาขอโทษส่วนตัวด้วยคดีความตอนนี้ไม่ถอนแจ้งความให้เป็นไปตามกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเรียกเบนมารับทราบข้อกล่าวหานะฮะไปฟังเสียงเบนชลาทิศครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมรู้สึกเสียใจแล้วก็ ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อยากจะขอโทษทุกๆท่านที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยนะครับผมไม่มีสิทธิ์จะมา พูดคำแก้ตัวใดๆนอกจากนอกจากผมรู้สึก ขออภัยแล้วก็แล้วก็เสียใจจริงๆแล้วผมเองก็รู้สึก ละอายใจอย่างมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสังคมรับไม่ได้หรอกรวมถึงตัวผมเองใครก็ตามไม่มีสิทธิ์ทำร้ายกันซึ่งซึ่งจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันมันทำให้ผมรู้สึกละอายใจกับตัวเองว่าว่าว่าผมเป็นต้นเหตุในครั้งนี้คนเราต้องมีสติ ครับ ไอ้เมื่อเมื่อเราไม่มีสติ ไอ้สิ่งที่เราปฏิญาณตนหรือสิ่งที่เรายึดมั่นมาตลอดชีวิตน่ะเราอาจจะทำมันทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเราก็หนีความผิดไม่ได้ครับ
อืม
โอ้เบนในฐานะที่ฉันกับเธอก็แบบว่ารู้จักมักจีกันนะคะแต่ไม่ได้สนิทสนมแต่ว่าเรารู้จักกัน
ค่ะ
พี่บอยแนะนำมาค่ะน้องเบน เธอเป็นคนมีคุณภาพ อนาคตของเธอยังอีกยาวไกล เธอเป็นคนที่ทำงานหน้าเวที ไม่รู้ละดี เลิกกินเหล้าดีกว่าค่ะ
อืม
อ่าจริงๆนะแทนที่จะเอาเงินสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่า
เนี่ยหัก สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยเงินมันก็จำนวนมากอยู่แต่เลิกเหล้าเนี่ยขวดนึงเนี่ยสมมติหลักพันอย่างเงี้ย มัน save เงินได้มากกว่า
คือถ้าเบน คือถ้าเบนเลิกเหล้าได้เนี่ย มันจะทำให้ตัวเองมีสติไงแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่กรณีแรกที่เบนเป็นแบบนี้นะบุ๋มก่อนหน้านี้หลายปีมีข่าวเหมือนกันว่าลุมซ้อมถูกซ้อมอยู่ที่พัทยาแต่ตอนนั้นเบนถูกกระทำแต่ทีนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอเวลาเล่าเข้าไปเนี่ยพฤติกรรมนิสัยบางคนมันเปลี่ยนใช่ไหมคะอันนี้ก็ไม่ขออนุญาตไม่ได้ไม่ได้เข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวแต่ว่า
เออ แต่นั้นเป็นถูกกระทำ พัทยา อืม
แนะนำเบนอะว่าถ้าเรารู้ว่าเราต้นเหตุมันมาจากแอลกอฮอล์เนี่ยเราหยุดไหม
อืม อืม
อันนี้ฝากด้วยความรักนะคะ
ครับ
ค่ะ